ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะสู่ช่องเจสซี่ของนิวเกม One Punch Man The Strongest ที่เคยๆนะ มาแล้วทุกคน เซิร์ฟหกเอ้ย สองสี่หก เออ สองสี่หก นะคะ เซิร์ฟจีนย่อของเจเนี่ย เมื่อวานนะ ก็คือวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเนี่ย ตัวละครใหม่นะคะ อย่างกาโร่เนี่ยเพิ่งเข้ามานั่นเอง ก็ทำการไปอัด footage มาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูศึกดวลแรกนะคะ ต้องเรียกว่าศึกดวลแรกเลย เพราะว่าที่เราดูมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดอะเป็นในส่วนของเซิร์ฟ test เนาะซึ่งเซิร์ฟจีนย่อเนี่ยที่มันเพิ่งเข้าเลยครั้งแรกเนี่ยที่เราจะได้เห็น meta แบบชัดๆ ของแบบไม่เวอร์เกินอะไรแบบเนี้ยคือในส่วนของเซิร์ฟจีนย่อซึ่งมันเข้ามาแล้ว และนี่จะเป็นครั้งแรกของกาโร่นะคะที่ได้เข้ามาในศึกดวลทวยเทพนั่นเองจะเป็นยังไงนะคะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะ Goodbye ดูกันเลย Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม One Punch Man the Strongest บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทางเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น มาทุกคนอาทิตย์นี้เนาะเจก็อัดมาให้เป็นคู่ สอง คู่นี้นะคะ คู่แรกพี่แฟดของเราเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบสาม เนาะ ตัวละครก็ใส่กาโร่มาแบบนี้เลย ส่วนตัวที่ตก meta ไปนะคะ ก็แน่นอนนะคะ ม้านั่นเองนะทุกคน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าเนี่ยเป็น ครั้งแรกของทวยเทพเนาะ อีกคนหนึ่งห้าร้อยแปดสิบเก้าเนาะ ครั้งแรกของทวยเทพเนี่ยคือต้องบอกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ meta ที่ถูกต้องที่เป๊ะที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น เพราะมันยังเหมือนแบบหลายๆคนก็ยังงงอยู่เหมือนแบบเข้าตอนเช้าแล้วแบบตอนเย็นแข่งแล้วอะไรเงี้ย ยังมีเวลาคิดตัดสินใจแล้วก็ เอ่อจัดทีมลองทีมเนี่ยได้ไม่มากพอเนาะ ก็ให้ดูเป็นคร่าวๆประมาณนี้อ่ะซึ่งในส่วนของทีมนะ ทีมฝั่งทางซ้ายมือนะคะ มีในส่วนของใต้ดินเนาะ กาโร่เนาะ มีเด็ก มีพิกก็อตนะคะ มีซอมบี้แมน ซอมบี้แมนเป็นตัวละครที่แบบว่า เหนือกาลเวลาทุกคน <laughs> คืออยู่แบบอยู่เหนือกาลเวลาไปแล้วตอนนี้คือน่าจะยาวนานถ้าไม่นับตัวคอนะ ซอมบี้แมนเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่นานพอๆกับตัวคอเลยด้วยซ้ำ แล้วก็เป็นด้วงนั่นเองนะทุกคน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทางขวามือเนาะก็คือมีม้า อ้าว พี่แกใส่ม้ามาเฉยเลย อ่ะ เดี๋ยวก็น่าจะได้เห็นความต่างเนาะ แต่ว่าคือพลังค่อนข้างต่างกันอยู่ เจ็ดร้อย กับ ห้าร้อย นะ ก็ไว้ใช้จักรยานในการรับชมกันดูเนาะ มีกาโร่เนาะ มีคอเด็ก อ่ะ แล้วก็มีในส่วนของกระบองเหล็ก มีในส่วนของพิกก็อต แล้วก็มีด้วงนั่นเองนะ ซึ่งเจอะยังไม่แน่ใจว่ากาโร่อะสรุปมันอมตะหก turn หรือ ถ้าตีมันทะลุ cri มันจะโดนมันอะไรประมาณนั้น คือทะลุ คือถ้าจำไม่ผิดกาโร่มันต้าน cri ร้อยนะทุกคน เจก็ไม่แน่ใจว่าถ้าติดเกินตีติด cri เกินนั้นอ่ะ มันจะเข้าเลือดมันตรงๆเลย แล้วทำให้แบบว่า มันตายหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือมันอมตะหก turn กันแน่ ซึ่งเจก็ไปดูมาหลายฟุตมาก คือบางทีมันก็ ตายช่วงประมาณ หกถึงเจ็ด turn เหมือนจริงๆ แต่บางทีมันก็เหมือนแบบ ตายก่อนอะไรเงี้ย คือเพื่อนตายหมดแล้วมันก็เลยตายตาม ประมาณนี้คือเจยังไม่ชัวร์นะ ใครที่รู้ข้อมูลแน่ๆชัวร์ๆช่วยมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะ เพราะว่าข้อมูลมาจากหลายสำนักมาก แล้วเจก็ไม่รู้ว่าไหนที่ถูกต้องจริงๆนะทุกคน เออ อะ ยังไงก็ดูอันนี้เป็นคร่าวๆไปก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้คือทางทีมขวามือเนี่ยเสียเปรียบมากตายไปแล้วสองตัวนะคะ ด้วงตีกลับมาจังหวะนี้ อือหือ โดนด้วงเต็มๆ และกระบองเหล็กหลับไปเป็นที่ร้อยแล้วนะคะ เออ และเนี่ยเข้าไปเซิร์งแล้วในส่วนของกาโร่ เค โอ นะคะ ค่อนข้างที่จะแรงมากนะ แต่ว่า กาโร่เนี่ยก็คือ ยืนอยู่ได้เรื่อยๆนะ ตอนนี้คือติดกัดก่อนด้วยในส่วนของขวามือ แต่น่าจะไม่เป็นไรนะ ไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้เขาตายได้นะคะ ในส่วนของการติดกัดก่อน ต่อยไปจังหวะนี้เนี่ย อือหือ โอ้โห หลายๆคนเนาะก็มีการบอกว่าเออเจเจเคยทำคลิปวิเคราะห์ไปแล้วช่วงก่อนหน้านี้ว่ากาโร่ skill กาโร่มันไม่สมดุลนะคะ คือมันเป็นมันทำให้เหมือนกับเราวนกลับมาในช่วงที่แบบต้องดูแอนิเมชันนานๆ เป็นแบบ ห้าหก turn สิบ กว่านาทีอะไรประมาณนี้มันเหมือนไม่ค่อยสมดุลเลยกับกับการเอามาใส่ ถ้าจะแก้ skill ที่เป็นในส่วนของตายเกิดของด้วงกับของม้า มันไม่จำเป็นต้อง skill กาโร่ไม่จำเป็นต้องเป็นประมาณนี้เนาะเออเพราะว่าดูดิคือแบบจริงๆม้าตีแรงมาก แต่บางทีถ้าตีม้ากับด้วงอะตีแรงอยู่แล้ว แต่ถ้าตีไม่เกิน cri อะไรเงี้ยแล้วมันไม่ตาย มันก็ทำให้แบบเกมมันยืดเยื้อแบบน่าเบื่อจนเกินไปเนาะทุกคน แล้วตัวกาโร่ตีกาโร่เองอะมันมันไม่ตายอยู่แล้วอะเออคือมันมันไม่โดน passive จากตัวมันเองเนาะเออก็จะมีตัวที่พอหวังพึ่งได้ก็เท่ากับว่ามีด้วงกับม้า ตัดม้าออกเหลือแต่ด้วง มันก็เลยไม่ค่อยสมดุลนะทุกคน แล้วก็มีคนวิเคราะห์ไว้ว่ามันอาจจะปรับมาเพื่อรองรับกับคอใหม่ก็ได้เนาะ เพราะว่าอาจจะใกล้ถึงเวลาที่คอใหม่จะเข้ามาแล้ว เออ แล้วเสื้อเจเป็นไรเนี่ยถ้ารู้แล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เออ ตลกดีนะทุกคน แล้วดู คือม้าตีแรงมาก แต่แบบกาโร่แบบยืนยิ้มนะฮะ ไม่เป็นไรเนี่ย ซึ่ง เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ที่ turn ที่หนึ่งอยู่ ซึ่งเดี๋ยวกาโร่กับม้ากับด้วงเนี่ย ก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างยืนได้นาน แล้วก็ถึกมาก เขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ อ่ะ ม้าตายเกิดตายเกิดตายเกิดเป็นสิบรอบ ด้วงก็เกือบสิบรอบนะ เออ แล้วม้าเนี่ยตื่นมาตีด้วยประเด็น ตื่นมาตีแล้วก็โดน damage สะท้อนตายเองก็มี อ่ะ เดี๋ยวรอดูนะฮะ เอาม้าไม่เกิดแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไร เนี่ยเราจะได้ดูเห็นกาโร่นะคะ ว่ากาโร่เนี่ยเขาจะอยู่ถึงหก turn ไหม ก็คืออมตะหก turn นั่นแหละ แต่คือเจอะงงหลายสำนักแปลมาไม่เหมือนกัน บางสำนักแปลอย่างของพี่จีนที่เป็นเซิร์ฟจีนย่อเขาพูดในคลิปเนาะว่ามัน อมตะหก turn นะคะของกาโร่ แต่สำนักอื่นที่จะไปดูช่องอื่นมา เขาบอกว่ามันต้องตีให้ทะลุ cri นะคะ ซึ่งเจก็แบบเออยังยังไม่ชัวร์ในส่วนของข้อมูลจุดนี้เนาะ ใครที่แบบชัวร์แล้วแบบเออแบบแปล แบบเป๊ะๆแม่นๆอะไรเงี้ยมามามาคอมเมนต์บอกหน่อยเนาะ เพราะว่าดูหลายสำนักแล้วงง <laughs> ดูหลายสำนักแล้วงงมาก อ่ะแล้วก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เปลี่ยน skill ค่อนข้างบ่อยเนาะปรับ skill มาแล้วทั้งหมดประมาณ สามสี่ รอบ ตั้งแต่แบบข้อมูล leak อ่ะหลุดหนึ่งหลุดสอง เอ้ยข้อมูล leak หลุดหนึ่งอ่ะแล้วก็ปรับหนึ่งปรับสองเออก็ค่อนข้างค่อนข้างเปลี่ยนเยอะเหมือนกันก็งงๆนิดหน่อยนะเออไม่นิดละงงมาก อ่ะตอนนี้คือฝั่งทางขวามือเหมือนจะไม่มีลูกไฟใช้นะคนด้วงตีมาตีขนาดเนี้ยกาโร่ไม่เป็นไรเลยทุกคนกาโร่ดูแบบว่าชิลมากนะคะเออแบบ no enemy สุดๆ เพราะว่าใครตีฉันก็ตีไม่เข้านะ เพราะฉันจะอยู่ถึงหก turn อะไรประมาณนี้ แต่บางเจ้าก็เห็นว่าตายก่อนหก turn นะ แต่ว่าจะเป็นกรณีที่แบบเพื่อนตายด้วยเหมือนกันอะไรประมาณนี้เออ บางทีเขาอาจจะอยู่จนถึงหก turn ถ้าเขามีเพื่อนเนาะ แต่ถ้าเขาไม่มีเพื่อนเขาอาจจะตายก่อนหก turn หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์ ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า skill ของเกมนี้ค่อนข้างมีหลายส่วน เออ บางทีแบบ ปรับ ห้าดาวเป็นยังไง ดาวม่วงเป็นยังไง skill ของอาวุธเฉพาะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็ค่อนข้างมีหลายส่วนเนาะ ก็เลยยังค่อนข้างงงๆอยู่ ว่าสรุปคือต้องตีทะลุ cri ร้อยหรอหรือว่าอะไร ม้าต่อยไอ้ด้วงต่อยไปจังหวะนี้นะคะ ทีมฝั่งซ้ายมือนี่คือแบบว่ายืนยืนนิ่งๆนะนิ่มๆเลย แต่เดี๋ยวดูกาโร่ตีกาโร่ตีค่อนข้างแรงเดี๋ยวเขาก็จะต่อยไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ตายนะทุกคน ดูดิตีทีละหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งมันแบบ <laughs> เมื่อไหร่จะตายอะแล้วกาโร่เป็นตัวใส่เลือดไงเบรนเป็นตัวใส่เลือดที่แบบ ชาตินี้จะตายไหมพี่ต่อยแล้ว อือหือเต็มเต็มหน้าขนาดนี้นะคะเลือดไม่ลงอะดูดิ เมื่อกี้ต่อยโดนเต็มหน้าเลย แบบเลือดไม่ขยับเลย ต่อยปัง อือหือ ด้วงตายเอง <laughs> คือเก็บไว้เก็บไว้หมัดเฮือกสุดท้ายเอามาปล่อย ulti แล้วค่อยหลับนะ เป็นตัวที่น่าเอ็นดูนะเออ <laughs> ด้วงจริงๆเนี่ยดูเหมือนแบบเด็กเกเรเด็กโข่งแต่ว่าจริงๆเขาเป็นตัวที่น่าเอ็นดูนะทุกคน เออ ต่อยไปนะนี่แล้วต่อยต่อยโดนกาโร่ตุบตับตุบตับตุบตับปัง คือต่อยแรงขนาดนี้เลือดไม่ลดอะทุกคน คือเจแบบงงไม่รู้ว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆแล้วกันสำหรับเกมนี้เนาะขอไม่กอนะ ให้ดูไปด้วยไปด้วยกันนะ เออเนี่ยดูดิ มันก็แบบเออเจ็บนิดนึงเออเจ็บนิดนึงอะไรเงี้ย ดูกาโร่แม่งตีโคตรแรงอะทุกคน อือหือ ด้วงจะหลับอะด้วงบอกเกือบหลับแต่กลับมาได้ ถึงกับกระโดดตีลังกาหงายหลังไปเลยเมื่อกี้ เออโดนกินไปดิโดนกินไปดิคายออกมา อือหือโดน damage หนึ่ง โดนโดนซอมบี้ต่อยปับเอาขวานสับหน้าโอ้ยเจ็บจังรู้สึกคันๆอะ โดนด้วงต่อยตุบมบมบมปัง ถ้าถ้าต่อยขนาดเนี้ยถ้าด้วงต่อยกันกับด้วงเนี่ยหรือม้าต่อยกันกับด้วงเนี่ยก็คือต้องมีเสียหนึ่งชีวิตอะบอกเลย ต้องมีแลกกันคนละหนึ่งชีวิตนะเออแต่ว่าอันนี้คือแบบ กาโร่บอกก็ไม่ได้สถานไม่ได้สะทกสถานพี่เท่าไหร่เนาะ เออ นี่โดนโดนอมไปเด็ดโดนอมไปนี่ต่อยไปอีกทีหนึ่งอือต่อยหน้าโคตรอย่างแรงอะตั้มอือหือ แรงมากแต่กาโร่บอกแล้วต่อยแรงแล้วแล้วไงต่อ ผมไม่เจ็บ <laughs> ผมไม่เจ็บเลยด้วยซ้ำ ดูดิคือมันต่อยกันขนาดเนี้ย เป็นพันอะ เป็นร้อยเป็นพันอะแต่แบบไม่ตายได้ไงวะเออ หรือก็เป็นเพราะว่ามันไม่ทะลุคีจริงๆ อันนี้ไม่ชัวร์ใครรู้มาบอกหน่อย ดูดูดูกาโร่มันต่อยอือหือโอ้โห โคตรแรงเอาละม้ากลับมาได้ไงเนี่ยเอ้าแล้วอยู่อยากกลับก็กลับมาเหรอเอ้าแล้วพี่หายไปไหนตั้งนานนะ แวะปั๊มงี้เหรอ คือไงรถเสียกลางทางเอ้าพี่ม้า พี่ม้าเมื่อกี้มายังไงอะเอ้าแล้วหายไปเลยเอาพี่พี่พี่มาจากไหนวะ เออเอางงเว้ย อ่ะ มา น่าจะใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้วทุกคน turn สามแล้วนะด้วงก็น่าจะไม่น่าจะเกิดแล้วแหละเออด่าหลายรอบแล้วเนี่ยแต่เอากาโร่มายืนหน้าดีนะมันมารับ damage แบบรัวๆเลยอะแต่มันไม่ตายนะทุกคน เอามันมายืนรับ damage แบบหน้าสลอนอยู่อย่างเงี้ยไม่เป็นไรอะ รับอยู่ชิวๆนะฮะถ้าเพื่อนไม่ตายผมก็ไม่เป็นไรครับผมอยู่ต่อจนเพื่อนผมนู่นแหละเออเพื่อนผมกลับผมก็กลับอะไรเงี้ยตั้ม เค โอ เค โอ ไม่จริงนะฮะเออเนี่ยยืนหน้าสลอนอยู่เงี้ยแล้วด้วงเนี่ยไปไว้ข้างหลังนะต่อยฟรีนะทุกคน ไล่ต่อยฟรีอะแหละเจ็บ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  แต่ว่าไม่ไม่รอดอยู่ดีนะกาโร่มันต่อย ถ้ากาโร่ฝั่งตรงข้ามมีกาโร่ต่อยด้วงมาไงก็โดนนะทุกคนเออ อ่ะต่อยไป แต่อย่างน้อยก็ถือว่าดีเอากาโร่มายืนหน้านะมารับ damage เหมือนเป็นแท้งดีๆตัวหนึ่งนะเออมีคนแซวว่ากาโร่เป็นกระสอบทรายแต่ว่า เอาหลับแล้ว เรียบร้อยฮะขอดูอีกรอบ ขอดูอีกหนึ่งรอบนะเมื่อกี้ยังไง กาโร่ยืนยืนอยู่นะฮะแล้วก็ตั้มด้วงต่อยมา จึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง ชืบฟ้าบนะฮะ โอ้โหโดนเข้าไปเท่าไหร่แปดร้อยหกสิบเอ็ดอ๋อ แล้วหลับเลยเหรอ อ๋ออันนี้คือตีทะลุคีเหรอหรือยังไง ขออีกรอบขออีกรอบ มันมัน มันค่อนข้างที่จะ ชึบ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  ตาม แล้วหลับเลยเหรอ อืม turn ที่สี่นะทุกคน turn ที่สี่ แล้วก็ด้วงก็น่าจะหลับปะเรียบร้อยฮะด้วงหลับเลย ก็คือด้วงก็หลับเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวใครรู้ skill แน่ๆแบบแม่นๆมาคอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่งเนาะในส่วนของกาโร่คือ skill ยังค่อนข้างหลายเจ้าหลายสำนักแล้วก็งงนะฮะยังงงอยู่ก็ยังไงฝากมาบอกกันหน่อยอีกทีนึงในคอมเมนต์ละกันเนาะและนี่นะคะก็คือศึกดวลทวยเทพครั้งแรกเลยนะคะของ อ่ากาโร่นั่นเองนะก็โดนด้วงนะคะต่อยหน้าแหกไปเมื่อกี้คือเหมือนจะไม่ล้มแต่ล้มว่ะ ค่อนข้างที่จะงงเหมือนจะไม่ล้มแต่ล้มนะเออหลังจากที่พี่แกรับ damage แบบ อย่างต่อเนื่องมาตลอดนะพี่แกก็ยังเหมือนแบบคันๆนะอันนี้คือ เนี่ย ต่างกันที่ตรงไหนอันนี้แรงกว่าด้วยซ้ำ หรือมันไม่ติดคริเออ เนี่ยโดนแรงก็ไม่เป็นไร แต่รอบแบบ อยากบทจะหลับก็หลับเนี่ยโดนอย่างเงี้ยหลับเฉย อ่ะไม่เป็นไร ก็ปล่อยให้เป็นความลับของจักรวาลต่อไปนะ ค่อนข้างงงเหมือนกันเออใครรู้ฝากบอกหน่อย <laughs> เอาวันนี้แล้วกันคลิปนี้สำหรับกาโร่ศึกดวลทวยเทพครั้งแรกนะคะก็ใครชอบนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่มื้ออื่นมาเจออ่า